สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน มาเด้อค่ะพี่น้อง รอบดึกตำบักหุ่งผสมแครอทมาเด้อ มีโรกุล่านำค่ะ แม่ต่ายแวะซื้อโรกุล่าก่อนกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ โรกุล่านี่พี่น้อง ที่ใบมันหื้นๆนะ โรกุล่า แล้วก็เพปเปอโรนีค่ะพี่น้อง เพปเปอโรนี ซาลามี่ อันนี้เขาอบแบบรมควันเด้อค่ะพี่น้อง สุกแล้วนะคะ แบบรมควันค่ะ โอ้ย มาเลยค่ะพี่น้องค่ะ กิน ไปเต้น <laughs> ไปเต้นมา เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังดอกพี่น้องค่ะ <laughs> ก่อนอื่นเฮากินข้าว อยากแฮง อยากเมนูตำของแซ่บ บักหุ่งหมดแล้ว ผสมกับแครอทพี่น้อง แซ่บๆ มาเลยค่ะ ซื้อมาถุงหนึ่ง มีงานไทย 3 วันเนาะค่ะ 3 วันอยู่สต็อกโฮล์ม วันแรกก็จะเป็นแบบเขาขายอาหารเนาะค่ะเนาะ ขายอาหารแต่ไม่มีการแสดงอะไรทั้งสิ้นนะคะ คือแบบก็บ่มีการแสดงอะค่ะ แบบว่ามีศิลปินอีหยังมาหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ ส่วนวันที่ 2 น่ะ จะมีศิลปิน และขายอาหารเนาะค่ะเนาะ ขายอาหารเครื่องดื่ม ผลหมากรากไม้อิหยังก็ว่ากันไป มีสารพัด กินไปเว้าไปนำ ส่วนวันที่ 3 ก็จะเช่นกัน มีศิลปินแล้วก็จะมีขายอาหารเครื่องดื่มอะไรนั้นนะคะ 3 วัน ปีนี้มีงานไทยอยู่สต็อกโฮล์ม 3 วันค่ะ เป็นงานไทยประจำปี จะมีทุกปี ปีละครั้ง เพิ่นจะจัดทุกปีอะพี่น้อง แซ่บ กินก่อน จัดทุกปี <coughs> ให้ประชาชนได้เข้าไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ฝรั่งก็หลาย คนไทยก็หลาย นักท่องเที่ยวก็หลาย ต่างชาติก็หลาย เยอะมาก เป็นเวทีใหญ่เลยพี่น้อง ตรงนั้นนะ เวทีกลางเมืองอะ คึงสแตรกัวดันพี่น้องครับ เป็นเมืองหลวง เมืองหลวงของสวีเดน เมืองสต็อกโฮล์ม นี่ก็ไปทุกปี ไปนำลูก แซ่บพี่น้อง พักดีกว่าพี่น้องครับ แดดฮ้อน ปีที่แล้วก็แดดออกเด้ ปีนี้ก็แฮงแดดออก แฮงฮ้อนหลาย ฮ้อนหลายคัก แต่ปีนี้สนุกมากเลยค่ะพี่น้องคะ สนุกมาก แบบสนุกอะ ปีที่แล้วก็สนุก สนุกมาก แต่ปีนี้น่ะ ยิ่งสนุก เพิ่นจัด 3 วันเด้อ ทางสวีเดนนะ ผู้จัดงานนะ เพิ่นจัด 3 วัน ก็หลายองค์กรอยู่อะค่ะพี่น้อง จัดร่วมกันนะ ม่วนครับ ฝรั่งก็เต้น ฝรั่งก็ไปกินไปดื่ม เข้าไปน่ะ เขาบ่ให้เอาอาหารอะไรทั้งสิ้นเข้าไปข้างใน เครื่องดื่มจั่งซี้น่ะ เขาบ่ให้เอาเข้าไป <coughs> แม่ต่ายมีขวดน้ำ แต่ขวดน้ำเป็นแบบขวดน้ำที่เป็นแบบว่าที่เฮาซื้อมาไว้แล้วนะคะพี่น้อง อันนั้นเขาให้เอาเข้าไปอยู่ แต่ถ้าขวดน้ำเป็นแบบ ถ้าเฮาซื้อจากอันช็อปมาจั่งซี้นะ นั่นเขาบ่ให้เข้าไป แต่โตเจ้าน่ะเข้าไปได้ เขาจะมีคนตรวจที่หน้าประตู ตรวจกระเป๋า ก่อนเจ้าจะเข้าไป น้ำกินแม่นหมด ก่อนจะเข้าไป หรือถ้าบ่ซั้นก็ตั้งไว้อยู่นั่น มันจะมีโต๊ะให้ตั้ง ตั้งไว้ จะมาฝากเขาไว้หรือว่าเอาให้เขาไปไว้ถ้าขายขวด พูดถึงขวดนะ ขวดกระป๋องหยังก็ว่ากันไป เพราะแม่ต่ายเอากระติกไป อันนั้นเฮาเอาเข้าไปได้เด้ น้ำบ่พอ ไปซื้อน้ำให้ลูกพร้อม นั่นแหละ ก็ได้เต้นได้หยัง เจออินฟลูผู้หนึ่ง <laughs> เจอยายนี่ เอ้ย เพิ่นก็หุ่นดีเนาะ แถวหน้าเวทีอะพี่น้อง แดดมาฮ้อน ใจเลยพาลูกย่างไปอยู่ทางหม่องฮ่ม คนมันเยอะ แออัด เกือบจะลงกันแหม พอดีแม่ต่ายไปนำเพื่อนนั่นน่ะ พี่ผู้ชาย แต่บ่ได้ไปนำกันแบบว่า คือแบบว่าเฮามาพ้อกันอยู่นั่นน่ะค่ะพี่น้อง พ้อกันอยู่นั่น แบบคือนัดเจอกันอยู่นั่นน่ะเนาะ อันนี้นี่ก็นานๆ ทีได้เจอเพิ่น นานๆ ทีได้เจอเพิ่น ผู้อ้ายผู้ชายนั่น เพื่อนเด้อค่ะ รู้จักกันมานานแล้ว เกือบ 20 ปีแล้ว แต่เพิ่นก็อยู่ส่วนเพิ่นดอกค่ะ เฮาบ่ได้มาแบบ มาพ้อกันอยู่ซุยาม นี่ โอ้ย นาน นานแล้วก็จั่งได้มาเจอ โอ้ เจอกันอีหยังจั่งซี้นะ จะดีใจ เป็นเสี่ยวแม่ต่าย ก่อนแม่ต่ายมีลูกตั้งหลายปีพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่แม่ต่ายเป็นสาว เป็นวัยรุ่นเด้ อ้ายเพิ่นนั่นใกล้สิ 60 แล้วค่ะพี่น้อง บ่ต้องคิดมาก ฮักหนูคือน้อง นี่ก็แซ่บหลาย นั่นแหละ รู้จักคนไทยแต่รุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> รุ่นมาอยู่นาน มาอยู่นี่ 20 กว่าปีแล้ว โอ้ย แซ่บอันนี้ก็เลย แซ่บคักแซ่บนะ สมอยากอีหลี ถ้ารอมี แต่บัดที่นี่ พี่คนไทยผู้หนึ่ง อันนั้นหนูเคยรู้จัก <laughs> อยากเห็นหน้าแม่ต่ายกับหลาน นัดเจอกันกับพี่เขาพร้อม คนไทยเขาจะร่วมกัน ฮักกันแพงกัน บ่ว่าผู้หญิงผู้ชาย เป็นคนดี เป็นคนดีกับคือหยัง บุญรักษา ครับ ครับ ก็ได้ไปเจอกันพ้อกัน เบ้ยคุยกันดีปานหยัง แต่ละคน ผู้พี่ผู้หญิงคนไทยนั่นเพิ่นก็เอาลูกสาวเพิ่นไปนำ ลูกครึ่งฝรั่ง ผู้พี่คนนั้นก็มาอยู่โดนแล้วเด้โอ้บ่แม่นเกือบ25 ปีแล้ว เพิ่นหอบของมาให้ลีน่าพร้อม ขอบคุณเพิ่นหลายๆขอบคุณเพิ่นส่วนตัวแล้วค่ะ ขอบคุณอ้ายผู้ชายนั่นนำ โอ้ยแซ่บแซ่บคักพี่น้องคะ ดีใจคุยดีกันดีปานหยังเด็กน้อยก็ ดีใจเด้เห็นแม่กับอัน ป้ากับลุงเออต้องเอิ้นป้ากับลุงเนาะ มีความสุข พอตอนกลับพี่น้องคะบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปอิหยังมากมายดอก ตอนกลับ กะ พากัน เข้าแม็กนั่งคุยกัน นั่งกันดื่มเขาเรียกกาแฟดื่มนงดื่มน้ำอิหยังจั่งซี้นะเด็กน้อยก็กินไอศกรีมไปจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง พวกเราทำตัวเป็นแบบธรรมชาติมากคือแบบว่ามีหยังก็เว้าสู่กันฟัง คุยนัวหัวม่วนกันอิหยังจั่งซี้นะ พูดถึง อยู่สวีเดนจั่งซี้นะถามข่าวกันอิหยังประมาณนั้น ถ้ามีโอกาส ก็จะได้เจอกันอีกอิหยังจั่งซี้ เพราะว่า ต่างคนต่างมีหน้าที่ จะบ่มาจู้ๆจิกๆกัน เป็นจั่งซี้มาแต่ใด แต่ละคนเราต้อง เคารพ นานๆ ทีเจอกัน มันจั่งคิดฮอด นานๆ ทีเจอกัน มันจั่งคิดฮอด นานๆ ทีถามข่าวหารือกัน ปลากินกันหมด เด็กน้อยกินอาหารฝรั่งแล้วมื้อนี้พี่น้อง ตอนกลับแม่ต่ายซื้ออาหารฝรั่งเป็นกล่องน่ะ ให้เด็กน้อยมาอุ่น แซ่บคักแซ่บแน่ ฮ้อนคัก เด็กน้อยว่าแม่ฮ้อน แต่เด็กน้อยอยากอยู่ อยากอยู่ต่อ แม่ต่ายเป็นคนมักม่วนมาแต่ใด มักมาแต่น้อยจนใหญ่เด้พี่น้อง บ่แม่นเฒ่าแล้วจั่งมามักม่วนเด้ มักมาแต่ใด ตั้งแต่สมัยเข้าโรงเรียนอยู่เมืองไทยพุ้น ตั้งแต่ ป.ใดบุ ป.1 บ่ อนุบาลหยังก็ว่ากันไป พู้นสมัยแต่กี้พี่น้องเอ้ย มักหลายอัน ไหว้ก่อนเด้อ ขอเอ่ยชื่อ มักหลายอันคือหยัง อันศิลปินอันเฉลิมพล มาลาคำ ตามใจแม่เจ้าเถอะลา ผู้เพิ่นเลี้ยงเฮามา ผู้เพิ่นพาน้องใหญ่ มักมาแต่ใด ฮ้องปู๊ย ฮ้องอยู่อันกำแพง ฮ้องให้ยายฟัง ผู้เพิ่นพาน้องใหญ่ โอ้ย คนที่เพิ่นพาดไว้เป็นเขยนั่นบ่แม่นชาย แบบว่า มักมาแต่ใด แบบว่า ทั้งๆ ที่แบบว่าบ่ได้มีไผสอนเด้อ แบบว่า เห็นอันเพื่อนบ้านอิหยังจั่งซี้น่ะ เปิดแบบ ด้วยความเฮามัก แบบมักจั่งซั้นจั่งซี้น่ะ มักมาแต่ใด มักเสียงการดนตรี วัฒนธรรม ชอบ ชอบ ชอบมาก มันก็เลย เฒ่ามามันก็ยังชอบอยู่ เฒ่าแล้ว <laughs> เฒ่าแล้วมักม่วน เฒ่าแล้วก็ยังมักม่วน บางทีก็ลืมภาษงภาษาแหน่ แต่ก็ยังมักม่วน เพราะว่าใจมันให้ มันมักม่วน มักเสียงพิณ เสียงแคน ชอบมาแต่ใด โอเคค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย แสบคักแสบเนี่ยแม่ต่ายเล็มจนหมด ทั้งพูดไปทั้งเว้าให้พี่น้องฟัง ก็มีความสุขมาก ปีนี้แบบเป็นแบบปีที่แบบว่า สุดยอด อะไรก็ลงตัวก็แบ่งเวลาทำนั้นทำนี้ เราไปก็ต้องไปนำครอบครัว เพราะว่าไปนำลูกนำเต้าอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ได้ไปซีเรียสแล้ว บ่ได้ไปแบบสเตรส เพื่อว่าจั่งใดแบบต้องมานัดกันเจอวันนั้นวันนี้อิหยังจั่งซี้ อันนี้บ่แม่นแบบว่าเจอแบบล่วงหน้ามากมายอิหยังว่า ถ้าพี่ว่าง ถ้าพี่ว่างมาเด้องานไทยจั่งซี้น่ะ คือแบบว่าบ่ได้แบบว่าไปบังคับผู้ใดทั้งสิ้นอิหยัง คือบ่ต้องไปเจาะจง ฉันจะมาวันนี้มาเด้อ อันนั้นอันนี้บ่แม่น อันนี้ถ้ามาได้ ถ้ามีเวลามาได้ มาเด้อ อันนี้เพราะว่ามันเป็นงานไทย ถ้ามาบ่ได้บ่เป็นหยัง อันนี้ก็แค่โทรถามข่าวกัน นั่นแหละ ลงตัว โอเคนะ ทั้งป้าๆ ลุงๆ เพิ่นก็มาอิหยังกัน ก็ฮู้จักเพิ่นค่ะ โอเคค่ะพี่น้องคะ ไปแล้ว แซ่บหลาย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ฝันดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งม่วน ม่วน ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย